แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำสายเลือดควบคู่กับคนไทยมานานแสนนานแล้ว และริมแม่น้ำเจ้าพระยานี้ยังเป็นที่กำเนิดก่อเกิดของตำนานพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมาย ในบรรดาพระเกจิอาจารย์เหล่านี้นั้น หนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่ยังคงปฏิบัติภารกิจทางธรรมอยู่ในปัจจุบันนี้ และเป็นที่เคารพสักการะของชาวชัยนาท เราท่านทั้งหลายก็คงจะทราบกันดี นั่นหมายถึงหลวงพ่อผลแห่งวัดดักคะนนจังหวัดชัยนาท ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เข้มทั้งปฏิบัติธรรมภาวนา และผู้คร่ำเคร่งในการศึกษาวิชาต่างๆแม้แต่วิชาแพทย์แผนโบราณที่ใช้สมุนไพรในการรักษาเยียวยาผู้คนที่เจ็บป่วย จนในปัจจุบันนี้มีผู้ป่วยที่มาให้ท่านช่วยเหลือมากจนแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน ที่วัดดักคะนนนี้เดิมทีนั้นมิได้ชื่อดักคะนนดังเช่นปัจจุบัน เพราะเป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา มีชื่อเดิมว่าวัดชีตักขนน ในสมัยก่อนนั้นมีสภาพเป็นวัดร้างมีถาวรวัตถุเป็นเพียงพระอุโบสถหลังเก่าเท่านั้น ภายในมีพระประธานสมัยอู่ทองขนาดใหญ่ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงอยู่ ส่วนภายนอกนั้นก็ยังมีเจดีย์เก่าแก่เข้าใจว่าจะสร้างขึ้นในสมัยเดียวกัน ต่อมาชาวบ้านได้พยายามบูรณะเอาไว้เป็นมรดกของชาติเมื่อราวๆปีพศสองพันสี่ร้อย และได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดคงขนน ต่อมาไม่นานก็เปลี่ยนอีกเป็นวัดดักคะนนเช่นปัจจุบัน ก็เป็นที่ยอมรับว่าวัดดักคะนนนั้นรุ่งเรืองขึ้นมาได้ก็เป็นเพราะหลวงพ่อผลหรือหลวงปู่ผล พระเกจิอาจารย์ผู้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส หลวงปู่ผล พระครูธรรมจักรชโยดมวัดดักคะนนตำบลธรรมามูลอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ท่านเกิดเมื่อวันที่สิบตุลาคมพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดปีขานณบ้านดักคะนนจังหวัดชัยนาท ท่านเป็นบุตรของนายเชื่อมโต๊ะสำริดและนางนาคโต๊ะสำริด ประกอบอาชีพทำนาทำสวน ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันเจ็ดคน เป็นหญิงสี่คนชายสามคน โดยท่านเป็นคนโต หลวงพ่อ ท่านได้อยู่กับบิดามารดาเพียงแค่ห้าขวบเท่านั้น โยมบิดามารดาก็ได้พาไปถวายให้เป็นบุตรบุญธรรมของหลวงพ่ออยู่แห่งวัดดักคะนนเพื่อที่จะได้ศึกษาหาความรู้ใส่ตัวทั้งวิชาภาษาไทยภาษาบาลีและธรรมวินัย เหตุผลที่โยมมารดาท่านยกให้เป็นลูกบุญธรรมของหลวงพ่ออยู่ก็เพราะความเกเร ลูกผู้ชายสามคนไม่ให้อยู่บ้านให้ไปอยู่วัดหมด เมื่อได้รับการศึกษาแล้วท่านยังอาศัยเวลาว่างในการเรียนสมถกรรมฐานจากหลวงพ่ออยู่เป็นประจำ ควบคู่ไปกับการเรียนวิชาสมุนไพรและสรรพคุณต่างๆซึ่งก็เป็นที่มาของการใช้สมุนไพรในการรักษาบรรเทาอาการต่างๆของประชาชนผู้เดือดร้อนมาจนถึงปัจจุบัน และในเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ท่านได้สมัครสอบเพื่อเข้ารับใบอนุญาตประกอบโรคศิลปะโบราณ และในที่สุดความตั้งใจที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ของท่านก็ประสบความสำเร็จอย่างที่น้อยคนนักที่จะเสมอเหมือนคือท่านสามารถสอบใบอนุญาตประกอบโรคศิลปะโบราณถึงสองสาขาคือเวชกรรมหมายถึงการวินิจฉัยโรคและเภสัชกรรมซึ่งหมายถึงการปรุงและใช้ยาสมุนไพรในการรักษาโรคต่างๆ
ที่มาศึกษา สมุนไพรเนี่ยก็เนื่องจากหลวงพ่ออยู่แกเป็นหมอมาเจริญพร นี่เมื่อแกจะมรณภาพแล้วแกก็ ให้อยู่ให้ยาให้คาถาอาคมคอยทั้งหมด แล้วหลวงพ่อก็ยกครูจากท่านมา จากจากนั้นมาก็ต้องทำพิธี ไหว้ครูของแกทุกปีเลยพ่อ
ครับ
วันหนึ่งวันหนึ่งมีคนมา เกี่ยวกับเรื่องยาหาหลวงพ่อนี่มากไหมครับ
มีทุกวันเลยพ่อ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่สถานที่รับรักษาหรอก
ครับ
เป็นสถานที่แจกยา และที่นี่เป็นสำนักอบรมสวนสมุนไพรตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ครับ
จังหวัดชัยนาทนะ
ครับ
นะเจริญพร
ครับเอ่อทราบว่าหลวงพ่อไปสอบมาสมัยก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ครับสอบ
สอบที่ชัยนาทเลยพร
หลวงพ่อได้ประกาศอะไรมาไหมครับ
เภสัชกรรมเวชกรรมสองสาขาเลยพร
ประมาณกี่ปีครับที่หลวงพ่อได้ศึกษามาที่ได้มา
ก็เรา สามสิบปีกว่าๆแล้วที่สอบมานะ
ครับ
เราประมาณนั้น แล้วก็เมื่อมาสอบกันแล้วก็ เอาน้องชายมาปรึกษาว่าที่เราสอบกันมาแล้วเราจะคิดทำยังไงจะให้เป็นประโยชน์ของพระศาสนาต่อไป จะเปิด สอน สวนสมุนไพรได้ไหมก็น้องชายเขาก็ลงไปปรึกษาที่กระทรวงสาธารณสุขนะ ได้เขาก็บอกว่าได้เภสัชกรรมเวชกรรมแล้วก็ทำได้
ครับ
แล้วก็เลย ทำเครื่องยาแล้วแต่ปรุงแจกญาติโยมที่ใครได้ทุกข์อะไรพอ
หลังจากที่หลวงพ่อผลหรือหลวงปู่ผลแห่งวัดดักคะนนจังหวัดชัยนาทท่านได้ศึกษาเกี่ยวกับวิชาการแพทย์แผนโบราณในขณะที่ท่านอยู่วัดนั้น ท่านยังมีความสนใจศึกษาในวิชาธรรมะและพระพุทธศาสนาตั้งใจศึกษาขยันหมั่นเพียรมาโดยตลอด ท่านอยู่เป็นฆราวาสจนครบอายุ ยี่สิบ ปีจึงได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ พระประหลัดนวมวัดขวางเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระสมุปลังวัดขนนเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากบวชเป็นพระภิกษุ ท่านก็ได้ศึกษาหาความรู้ภายในวัดดักคะนน แรกๆก็เรียนพระปริยัติธรรม เรียนนักธรรมชั้นตรีได้ภายในหนึ่งพรรษา ต่อมานักธรรมชั้นโท และต่อมาในพรรษาที่สามก็สามารถสอบนักธรรมเอกได้อีก นอกจากพระธรรมวินัยแล้วหลวงพ่อผลท่านยังได้อาศัยเวลาว่างจากภารกิจประจำวัน เพื่อเรียนสมถกรรมฐานจากหลวงพ่ออยู่เป็นประจำ ควบคู่ไปกับการเรียนรู้สรรพคุณยาสมุนไพร และได้นำวิชาความรู้ที่ได้เรียนมานั้นในการสงเคราะห์ญาติโยมทั้งใกล้และไกลมาโดยตลอด
บวชแล้วทำลายพุทธศาสนา คณะหมู่สงฆ์ให้ได้เดือดร้อนหาความสามัคคีไม่ได้ในหมู่คณะ เราอย่าประพฤติอย่าปฏิบัตินะ ข้อที่หนึ่งอุปทุสกาข้อที่สอง อุปมวยกา บวชเข้ามาแล้วไม่เล่าเรียนศึกษาพระธรรมวินัย แสวงหา สิ่งที่ไม่เป็นสาระ แสวงหาต่อตกเตะตะกร้อต่อนกเขาเล่นหมากรุกเล่นหมากเก็บ ไม่แสวงไม่สนใจในการศึกษา ข้อที่สามอุปชีวิกา บวชเข้ามาแล้ว ไม่ศึกษาเล่าเรียนอาศัยพระศาสนาเลี้ยงชีวิตนะ เนี่ยในสามข้อนี้ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยนะขอให้เราท่านทั้งหลายที่ระบวชเข้ามาแล้วอย่าประพฤติอย่าปฏิบัตินะ ข้อที่สี่อุปนิสรณา เมื่อบวชเข้ามาแล้ว ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยให้เกิดความรู้ความเข้าใจความฉลาดในหลักของพระศาสนา เราจะได้นำเอาธรรมะที่เราศึกษาเล่าเรียนเนี่ยไปช่วยกันเผยแพร่พุทธศาสนา
หลวงพ่อผลแห่งวัดดักคะนน ท่านเป็นพระภิกษุที่มีจิตใจมุ่งมั่นที่จะศึกษาวิชาธรรมต่างๆให้เกิดความรู้ความสามารถจึงไม่นิ่งนอนใจพยายามจำความสำคัญในการปฏิบัติตนจากหลวงพ่ออยู่พระอาจารย์ของท่านไว้เสมอ หลังจากหลวงพ่อผลท่านบวชมาได้สิบเจ็ดพรรษาหลวงพ่ออยู่ก็มรณภาพรวมอายุได้แปดสิบสี่ปี หลังจากนั้นหลวงพ่อผลก็ได้เป็นเจ้าอาวาสต่อจากหลวงพ่ออยู่ และได้วัดต่างๆหลายแห่งเช่นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย เจ้าอาวาสองค์เดิมของวัดธรรมมูลท่านเกิดสู้กระแสโลกไม่ไหวจึงลาสิกขาออกไป ทางการก็เลยมีคำสั่งให้หลวงพ่อผลไปเป็นเจ้าอาวาสวัดธรรมมูล ท่านอยู่ที่นี่ถึงสิบเจ็ดปี กว่าจะกลับมาที่วัดดักคะนน โดยบรรดาศิษยานุศิษย์บ้านดักคะนนตกลงเป็นเอกฉันท์ให้ไปรับท่านกลับมาพัฒนาที่วัดดักคะนนต่อไป การพัฒนาวัดของหลวงพ่อผล ก็เช่นหลวงพ่อผลและคณะกรรมการวัดได้มองเห็นความสำคัญของวิชาแพทย์แผนโบราณ ซึ่งอยู่คู่กับชีวิตชาวไทยมาแต่ในอดีตจะสูญหายไปจากพื้นบ้าน อีกทั้งเป็นการสนองพระราชดำริองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามโครงการสวนป่าสมุนไพร จึงได้เปิดสอนวิชาแพทย์แผนโบราณให้กับอนุชนรุ่นหลังและผู้ที่สนใจขึ้นที่วัดดักคะนน เนื่องจากบริเวณวัดมีเนื้อที่กว้างขวางและมีสวนป่าสมุนไพรมาตรฐานอยู่แล้วเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันทางวัดดักคะนนก็ได้จัดห้องยาเพื่อสงเคราะห์ประชาชนผู้ป่วยไข้โดยไม่คิดมูลค่า และได้รวบรวมเงินที่มีผู้มีศรัทธาจัดสร้างสถานพยาบาลประจำวัด เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยให้ได้รับความสะดวกและกว้างขวางมากยิ่งขึ้น และยังได้จัดสร้างพิพิธภัณฑสถานเพื่อรวบรวมโบราณวัตถุศิลปะวัตถุพื้นบ้านซึ่งเป็นสมบัติของวัดมาแต่โบราณ และบางส่วนได้รับการบริจาคจากญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาและเห็นถึงความสำคัญอันเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาต่อไปในอนาคตอีกด้วย
ผมขออาราธนาหลวงพ่อ ไม่ทราบว่าตึกด้านหลังนะครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่นี่คือตึกอะไรครับ
เจริญพร ก็พิพิธภัณฑ์เนี่ยมา
ครับผม
ก็พิพิธภัณฑ์เพราะของเก่าก็เป็นพิพิธภัณฑ์เกิดเสาไม้นะ สร้างมาแล้วประมาณสี่สิบปีก็ชำรุดแก้ไขไม่ได้แล้วก็เลยสร้างใหม่แทนของเก่า พิพิธภัณฑ์สำหรับเก็บของพัสดุของวัด
เป็นพิพิธภัณฑ์ของชาวบ้านหรือว่าของทั่วไปครับ
ชาวบ้าน
ของชาวบ้าน
ทั่วไป
จากที่ จากการสร้างในหลวงพ่อมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์
ใช่ใช่
นะครับ
เพื่ออนุรักษ์ของเก่าแล้วก็จะประกาศให้ญาติโยมทราบว่าพอพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วก็
ใครมีของเก่า
จะจะขอให้ญาติโยมใครมีวัตถุอะไรเก่าๆสักอย่างเอาคนละอย่างเอามาร่วมเข้าพิพิธภัณฑ์ไม่ได้ว่าอะไรนะ แล้วทางวัดก็จะได้จารึกชื่อเขาไว้ใครคนนั้นเราประกาศไว้ ความประสงค์ทางวัด
เรื่องราวของหลวงพ่อผลแห่งวัดดักคะนนจังหวัดชัยนาทแห่งนี้นอกจากท่านจะมีเมตตาจิตในการช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยเดือดร้อนแล้วท่านยังมีความตั้งใจในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในการสร้างถาวรวัตถุต่างๆจะเห็นได้จากบริเวณวัดดักคะนนแห่งนี้ หากท่านผู้ชมมีโอกาสที่จะเดินทางไปที่วัดท่านก็จะได้เห็นถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการจัดตั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกุฏิพระสงฆ์และการดูแลความสะอาดภายในวัด
นี่ก็หมายถึงว่าการปฏิบัติธรรมนะ
ครับผม
การปฏิบัติธรรมเมื่อบวชแล้ว เราศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัยสอบนักธรรมชั้นตรีสอบได้แล้วก็มาสอบชั้นโท สอบชั้นโทได้ก็มาสอบชั้นเอก มาสอบชั้นเอกได้แล้วก็ ตั้งแต่พรรษาแปดเลยนะพรรษาแปด ก็สอนนักธรรมมาตั้งแต่พรรษาแปดมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้สอนกันมาทุกปีเลย อ่าสอนกันมา มีพระเขาสอบอะไรกันมาทุกปีครับ
แล้วกิจวัตรประจำวันที่หลวงพ่อปฏิบัติอยู่ครับ
กิจวัตรประจำวันก็มีการ สวดมนต์ไหว้พระทำวัดเช้าทำวัดเย็นพัฒนาวัดทำกันทุกวันพอการก่อสร้างรักษาความสะอาดในบริเวณวัดอะไรก็ ต้องพัฒนากันทุกวัน
ผมทราบว่าที่นี่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่พร สำหรับอบรมกรรมฐานญาติโยมก็มาศึกษาโบสถศีลกัน วันพระแปดค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำแล้วก็ไปรวมทำวัดกันแล้วเราตีสี่ไปในโบสถ์ ทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งกรรมฐานกันประมาณสิบนาที หรือสิบห้านาทียี่สิบนาทีอะไรอย่างนี้ ทีนี้ก็นอกจากนั่งกรรมฐานแล้วก็ต้องบรรยายหลักธรรมะให้โยมฟัง หลักธรรมะกรรมฐานนะ ทุกวันพระหนึ่งพร
ครับหลวงพ่อจะอธิบายเรื่อง หลักกรรมฐานหรือหลักสมาธิ
อืม
ให้ผู้ชมทางบ้านฟังได้ไหมครับ
อ๋อก็ ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาจากหลวงพ่ออยู่นะ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ มันก็มีสมถกรรมฐานกรรมฐานเป็นอุบายเรื่องสงบจิตใจของเรานะในแก่สมาธิ การทำสมาธิจิตมาให้จิตมันฟุ้งซ่าน แล้วก็วิปัสสนากรรมฐานกรรมฐานเป็นอุบายเรื่องเรื่องโดยปัญญาเป็นไง เนี่ย แล้วเนี่ยว่าสมถกรรมฐานกรรมฐานเป็นอุบายเรื่องสงบใจนั้น หลวงพ่ออยู่ก็สอนให้ให้พิจารณาขันธ์ห้าอ่า กรรมฐานห้า สอนให้พิจารณากรรมฐานห้า
หลวงพ่อผลแห่งวัดดักคะนน ปัจจุบันท่านจะมีอายุ แปดสิบ ปี ในวันเกิดของท่านที่จะถึงคือวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ เข้าพรรษาที่ ห้าสิบ สุขภาพต่างๆยังคงแข็งแรงดี เนื่องจากท่านเป็นแพทย์แผนโบราณ มีความสนใจสังขารของท่าน ด้วยเหตุผลว่าเราจะอยู่เป็นที่พึ่งของประชาชน ก็ต้องรักษาสุขภาพของเรา เขาตั้งใจมาหาก็เพราะเขามีความทุกข์ยาก ถ้าไม่ทุกข์เดือดร้อน คนเราก็หมดความดิ้นรน พระพุทธเจ้าสอนให้เราเป็นผู้ปฏิบัติ และกระทำกรรมดี กรรมดีมีอะไรบ้างก็ควรทำไปอย่างนั้น ความชั่วทิ้งหมดแล้ว คือไม่หันกลับไปหาอีกต่อไป
ทีนี้พูดถึงว่าศีลนะ ศีล เราเป็นคนไทยนับถือศาสนาพุทธ แต่ขอให้ตีความว่าศาสนาคืออะไร เราเป็นคนไทยไม่ใช่คนต่างชาติมีเกิดในแผ่นดินไทย เรามีศาสนาพุทธ เป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติที่คำว่าศาสนาคืออะไร ขอโยมตีความว่าคำว่าศาสนานี่หมายถึงข้อห้าม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ให้คนประพฤติความชั่วตั้งอยู่ในความดี ได้แก่อะไรได้แก่ศีลห้า ศีลแปดศีลสิบกรรมบถสิบเนี่ย ทีนี้พูดถึงว่าศีลห้าเพียง ที่พระพุทธเจ้า วางไว้ให้เราท่านทั้งหลายประพฤติปฏิบัติกันทุกวันเนี่ย ก็ มีห้าข้อศีลเบื้องต้นนะ
ครับ
ศีลเบื้องต้นมีห้าข้อศีลห้า หนึ่งปาณาติบาตห้ามไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตัวเป็นและสัตว์ตาย สอง อทินนาทานห้ามไม่ถือทรัพย์สมบัติสิ่งของเงินของผู้อื่นที่เขาไม่ได้อนุญาตให้ ในกายวาจา สามกาเมสุมิจฉาจารห้ามไม่ประพฤติ ในกามลูกเขาเมียเขา สี่มุสาห้ามไม่พูดเท็จพูดเท็จพูดโกหก สุราห้ามไม่ดูดดื่มน้ำดองและของเมา เมื่อเราปฏิบัติได้ตามศีลทั้งห้าข้อนี้แล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่า อิมานิเหล่านี้นะห้าข้อเนี่ยนะ ปัญจหิห้าเนี่ยห้าข้อเนี่ย สีเลนะสุขติงยันติที่เราจะมีความสุขกายสุขใจได้ก็เพราะเรามีศีล สีเลนะโภคสัมปทาที่เราจะมีโภคสมบัติเงินทองใช้สอยบริบูรณ์ก็เพราะเรามีศีล สีเลนะนิพพุติงยันติที่จะดับความทุกข์ได้ในปัจจุบัน ในอนาคตเนี่ยนี่ก็เพราะศีลนะ
ถึงแม้ว่าหลวงพ่อผลท่านจะมีอายุมากแล้ว แต่ว่าในปัจจุบันนี้ท่านก็ยังคงปฏิบัติดังเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง ท่านยังคงมีเมตตาจิตที่จะช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนด้วยความเจ็บป่วย และยังคงรับแขกที่กุฏิของท่านอย่างไม่มีวันหยุดหย่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการรักษาพยาบาล และการพูดคุยคลายความทุกข์ให้แก่ญาติโยมที่มาปรึกษาหารือท่านในทางธรรมะ สร้างความเคารพสักการะให้แก่บรรดาสาธุชนมากมายที่เดินทางมาหาท่านไม่เว้นแต่ละวันจากทั่วทุกสารทิศ แต่ท่านก็ยังไม่ขาด และในโอกาสนี้เองที่ทางทีมงานจะขอให้หลวงพ่อผลท่านได้ให้พรแก่บรรดาท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ใน
นานนะได้มาถ่ายทอดธรรมก็เพื่อจะเผยแพร่พระพุทธศาสนา
นี้
ของเราให้ญาติโยม จะได้เห็น ความรุ่งเรืองหรือความเจริญหรือความเสื่อมวัดวาอารามของในประเทศไทยเรา ว่าเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้น ผู้ที่มาทำถ่ายภาพในวันนี้ก็ตั้งใจเพื่อจะให้ ศาสนาของเราเจริญใช่ไหม จึงได้เสียสละเวลามีค่า มาถ่ายทำนะภาพนะ นี่เพราะฉะนั้นก็ ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ชมการถ่ายทอด ทีวีก็ดีก็ขอ อาตมาภาพขออนุโมทนาให้ญาติโยมทั้งหลายจงเจริญไปด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ ทุกประการแม้ว่าญาติโยมจะปรารถนาสิ่งอันใดอันเป็นมงคล จะเป็นลาภยศสรรเสริญสุขก็ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จผลสมดังมโนรบความปรารถนาของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายทุกประการเทอญ